ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะออกจาก บอสตันนะคะ เพื่อจะเข้านิวยอร์กนะคะ แต่ว่าจะยังไม่ไปนิวยอร์กเลยค่ะ ก็จะเป็น road trip ไป Syracuse ก่อนนะคะ ส่วน Syracuse จะเป็นยังไงก็คือจำก็ยังไม่เคยไป เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างที่นู่น เราก็จะใช้เวลาขับรถนะคะ จากบอสตันไป Syracuse ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ ไปกัน
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go.
ดูทางเข้าบ้านเราสักก่อน เฮ้ยทุกคน
ใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ
โอ้ยสวยมาก นี่มันเป็นแบบ Secret Garden หรือเปล่า สรุปว่าใช่บ้านนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ลองไปกดรหัสประตูดูแล้วก็คือเปิดได้ เนี่ยก็คือแบบธรรมชาติมาก เมื่อกี้มีแบบกระต่ายวิ่งออกมาตัวหนึ่งทางด้านหลังด้านนู้น ธรรมชาติสุดๆ อากาศก็ดี เข้ามานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนครัวแบบ อลังการ <laughs> ที่พวกเราอ่ะตั้งใจว่าเราอ่ะซื้อเนื้อ ซื้อผักซื้ออะไรอย่างนี้ เย็นนี้เราก็จะปาร์ตี้กัน ในส่วนของโซนข้างล่าง นี่ก็คือห้องซักผ้า กับห้องน้ำนะคะ แล้วก็ อันนี้ห้องนอน นี่มีเตียง2ชั้น แล้วก็นี้ห้องนอนอีกห้องนึง มีเตียง2อันค่ะ นี่ก็เป็นชั้น2นี่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ นี่ก็ห้องน้ำ มุมนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ออกไปข้างนอกได้ ป่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูห้องใต้ดินกัน เนี่ยทุกคนก็คือวีดวายกันอยู่ในนี้ พามพามของเล่นเพียบเลยอ่ะ ซึ่งทุกคนบอกว่าอยากอยู่ที่นี่หลายๆวัน ทำไมเราไม่อยู่ที่นี่หลายๆวัน นี่ค่ะ เป็นออกกำลังกายได้ด้วย มีฟิตเนสย่อมๆ อ่ะ สนุกสนาน
Smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know.
มื้อเย็นสำหรับวันนี้ by เชฟพี่ฝนนะคะ แล้วก็มีเชฟพี่มดค่ะกำลังทำสิ่งที่ยากที่สุด เราเชฟพี่หลินล่ะคะทำสิ่งที่ยากที่สุดไปแล้วใช่ไหม ก็คือล้างเนื้อ เลิศ
I'm going for the ride and find myself I am alive.
And I soar.
อันนี้ก็คือมาม่าลาบเนื้อ ที่เสร็จแล้วพร้อมกับซีซ่าสลัดหอยลายนะคะ อันนี้ก็คือออเดิร์ฟก่อนเนาะยังไม่จริงจัง เดี๋ยวจริงจังกำลังจะตามมาจริงจังมาแล้วหนึ่ง อันนี้ก็คือ pork chop นะคะ น่ากินมากเลยอ่ะ ส่วนเชฟพี่ฝนก็กำลัง
ย่างเนื้อค่ะ striploin ค่ะ
ย่างเนื้อ striploin นะคะ แล้วนี่ก็คือพระเอกของวันนี้นะคะ ribeye พี่น่ากินเนาะ
Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more.
Good morning ค่ะ เช้าแล้ว เช้านี้คืออากาศเย็นมาก
Oh, we are all looking for adventure.
ก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้โปรแกรมไปที่ไหนก็ยังไม่ได้นั่งคิดกันเลย <laughs> แต่คิดว่าน่าจะไปดูทะเลสาบแถวนี้นะคะ อากาศดีมากเลยอะ เมื่อเช้าอะ ตื่นมาใช่ปะ ด้านนู้นอยู่ดีๆแบบเห็นตัวอะไรวิ่งไป <laughs> ก็เลยไป search ในเน็ต เป็นสกังจ้า นางก็ตัวขาวๆ หางยาวๆ อากาศก็คือเย็นไม่ไหว ต้องไปเปลี่ยนเนี่ยเสื้อแขนยาว เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปที่ทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวออกไปชมทะเลสาบด้วยกัน ไปค่ะ
We are all looking for adventure.
เราก็ต้องมาซื้อบัตรที่นี่นะคะ ก่อนจะเข้าไปในนู้น คันละ 8 US ดอลลาร์ค่ะ
And see, the world is yours to find, and oh, with every passing day, there's more.
ถึงแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นชายหาดนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบในส่วนของอุทยานแห่งชาติของที่นี่ ทุกคนแล้วนู่นอะที่มีควันออกมา นั่นคือโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ แต่ว่าที่พ่นๆออกมานั่นคือไอน้ำ เห็นพี่ๆสายวิศวะเขาบอกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหาดเนี่ยค่ะ ก็มีคนมาเที่ยวเล่น เย็นมากค่ะวันนี้ชิล
You out, out to explore, get up and go.
แล้วเราก็ย้ายตัวเองเข้ามาในเมืองกันนะคะ ใช่ไหมพี่หมูตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนกัน อันนี้เราอยู่ที่ Syracuse ตัวเมือง downtown ค่ะ เราก็หิวข้าว จะไปหาอะไรทานนะคะ
There is joy found in the race, and I feel it in the place where I'm free.
เนี่ยทุกคนแล้วก็ได้ร้านแล้วนะคะ จะทานร้านนี้ นางน่าจะมีแบบพวก chicken wing อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ ที่แบบเราทานได้อะค่ะ แต่ว่าพี่ๆเขาแยกไปทานอาหาร เม็กซิกันกัน ซึ่งแบบ เราไม่ชอบ ก็เลยแบบจะมาจบที่ร้านนี้ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือ chicken wing แบบที่เราชอบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ น่าทานเนาะ ไปทานก่อนนะทุกคนหิวแล้ว อิ่มเราก็มาจัดการที่ตู้จ่ายเงินค่าที่จอดรถก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องมาจ่ายเพิ่มค่ะ เราจะเข้าไปเดินเล่นในตัว downtown นะคะ ที่จะมีโบสถ์ชื่อว่าโบสถ์เซนต์แพทริก อ่ะแล้วเดี๋ยวเวลาจะเกินแล้วก็จะโดนถูกปรับนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาจ่ายค่าที่จอดรถเพิ่มเพื่อเอาตั๋วนะคะ ไปแปะไว้ที่หน้ารถค่ะ ทุกคน เราจะไปโบสถ์แต่เราแบบ search ผิดเซนต์ เราไม่ไปเซนต์แพทริก คือเราจะบอกว่าเราไปเซนต์แพทริกเว้ยแต่ว่าทางที่เราเดินไปมันคือเซนต์พอลเพราะฉะนั้นเราเห็นยอดโบสถ์อยู่ข้างล่างแล้วงั้นเราไปเซนต์พอลค่ะ ไปค่ะ นั่นนั่นนั่นยอดโบสถ์ เนี่ยมาไม่ถูก ไปผิดที่ผิดทาง นี่ค่ะเซนต์พอลชัดๆเลยค่ะ No Saint Patrick นะคะ หนูสติค่ะลูก พี่ๆบอก แล้วเราก็มาเบรกตรงนี้นะคะ อนุสาวรีย์ข้างหน้า เรานั้นก็คือ คลินตันสแควร์
Living free, and I was meant to be. Living free, living free.
ก็จะมีนะคะ บางคนที่เข้าร้านไปซื้อไวน์นะคะ แล้วเราก็ไปที่นี่กันค่ะ เราจะไปหาขนมปังนะคะ เข้ามาก็คือแค่กลิ่นก็แบบเย้ายวนแล้วอ่ะ
Free, and I was meant to be. I'm living free, living free, living free, and I was meant to be free.
เราก็สั่งรัวๆไปเลยค่ะ ใจเย็น พี่ๆก็คือรัวๆค่ะ ก็คือทำขนมปังกันสดๆไปเลย นี่ค่ะ จบภารกิจการเที่ยวตัวเมือง Syracuse กันแล้วนะคะ พี่มดเราเจออะไรที่นี่บ้าง เจอโบสถ์ที่ปิดใช่ปะ
เจอบทที่ปิดเจอบทที่ไม่ได้ไป เจอร้านไวน์ที่ไม่ใช่ร้านไวน์แล้วก็
ต่างๆนานา ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับเข้าป่าบ้านที่เราพักนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะไปซื้อเสบียงสำหรับมื้อเย็นนี้ก่อนค่ะ
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go.
Audio Jungle.
Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know.
This is ขากบ ใหญ่มากแม่ ขาขนาดนี้ตัวขนาดไหน เนี่ยก็คือร้านแบบสารพันเนื้อจริงๆ เยอะมากแม่ ซื้ออะไรบ้างคะวันนี้
Sea scallop จ้ะแล้วก็ jumbo frog leg ขากบยักษ์
โอ้โห วันนี้ เอาจริงๆ ร้านนี้ก็คือมีครบทุกอย่างนะ นมเนย เครื่องดื่ม เครื่องกระป๋อง เครื่องปรุง คือครบจบที่นี่ เชฟพี่มด
<laughs> วันนี้มันไม่ได้ทำแค่ลวกมาม่านะ
เออ
มาทอดกบ
นี่หน้าตาผัดผัก อันนี้ก็เป็นขากบทอด เนื้อทอดก็มา